สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอเข้าเมืองนะครับ เย้ วันนี้นะครับผมตังเมก็มา React MV เกาหลีกันอีกแล้วนะครับผมในช่วงตอมอรีแอค เนาะซึ่ง จะบอกว่าไงดีอะเพลงที่ตังเมจะมา React วันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ได้เดบิวต์มาจาก ไอแลนด์หรือเอแลนด์วะจำไม่ได้อะเออเนี่ยสัก land หนึ่งนั่นแหละไม่คือก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ติดตามแต่ที่รู้ตอนที่โปรโมทมานั่นก็คือมีความแบบ หล่อทุกคนเลยอะ หล่อแบบ oh my god หล่อ อย่างเงี้ยคือหล่อมากอะหล่อแบบ โฮแล้วเราจะไปดูดีว่าคนเดบิวต์ทั้งหมดของวงเนี้ย จะหล่อขนาดไหนกับวง โอ้โห ชื่ออ่านยากเลยเป่งเลย ENHYPEN ภาษาเกาหลีอ่านว่า ENHYPEN ถ้าภาษาอังกฤษน่าจะ ENHYPEN น่าจะประมาณนั้นกับเพลง Given-Taken นะครับผมได้ทำการเดบิวต์ไปเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผมเราไปดูซิว่าเพลงแรกเขาเดบิวต์ใช่ไหมเขาดู description หน่อยดิกด description ให้ดูหน่อยกด description อ่ะมา description นะครับผม ใช่เดบิวต์ไหมทุกคน ต้องมีเข้าใจผิดเหรอ เออช่างเถอะ เรามาดูคนหล่อละกันนะจ๊ะ เราก็ไม่ได้สนใจเราอยู่แล้วนะจ๊ะ มาไม่กันเสียเวลาไปดูคนหล่อกันเลยกว่าเนาะ visual ทั้งวงนี่ได้ข่าว โอ้ยเลิก โอ้ยน้องเลิกกับเราไหลอะ เดี๋ยวมันดังนะ เดี๋ยวมันดัง โอ้จมูก โอ้ยหล่ออ่ะ โอ้ยหล่อเนาะ หล่อทุกคน โอ้ย หน้าเหมือนเคเลยอ่ะ เหมือนไหน โอ้ยทำไมหล่อทุกคนอ่ะ โอ้หล่อทุกคนเลยอ่ะ จมูกอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยคนนี้น่ารักเนาะตาแบบตา ทำไมอยากทำเลยอะ ไปผ่าตาดีไหม อุ้ยลอยได้ เนี่ยทำตาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างงี้ น่ารักอ่ะ
โอ้ยจะคบกันแล้วท่านน่ะ
โอ้ยน้องเลือดกำลังไหลอุ้ยรูจมูกสวยมากเลยอะรูจมูกเป็นวงรีอะ โอ้ยนี่คนนี้ก็หล่อ โอ้ยหล่อ โอ้ผมดำก็หล่อโอ้ยหล่อทุกคนเลยอะ น้องหล่อมากเลยเนาะ ว้าว อุ้ยปากเล็กมากเลยอะนิดเดียวเมื่อกี้ คือเป็นคนมีพลังพิเศษเหรอ หล่อเนาะ คือแบบหน้าตาคือแบบโดดเด่นทุกคนเลยอ่ะ อุ้ยหล่อ ให้ feeling คล้ายๆ Dreamcatcher เหมือนกันเนาะ
เออมีเขี้ยว ยอมเมื่อครบเลยอ่ะ
อ๋อมาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยจ้ะครบกูเลยจ้ะ
มาเลยจ้ะ ครบปูแล้วนะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวง ENHYPEN นะครับผมสำหรับเพลง Given-Taken อุ้ยนี่อันนี้วงอะไร อ๋อ ก็คือน่าจะเพลงเดบิวต์แหละเนาะ debut stage ไหมไม่รู้อ่ะก็นั่นแหละผู้ชายหล่อก็คือจบแล้วนะจ๊ะก็ ไม่มีอะไรพูดนะจ๊ะก็คือหล่อวิชวลทั้งวงนะจ๊ะโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมตามีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมตามีไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย